ได้แล้ว เตะดิ เป็นไงโอ้โห สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมช่องมาปริกนะครับผมในวันนี้ผมจะพาทุกคนกับผมไปเล่นเกม PES 2021 นะครับผม และในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นแรงนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ2 เดือนกว่านะครับผมก็คือผมไม่ว่างนะครับผมไม่ใช่ไม่ว่างนะครับผมเอาง่ายๆคือขี้เกียจลงคลิปนะครับผม ติดเกมนะครับผมช่วงนี้นะฮะก็ขออภัยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาขยันลงคลิปให้ มากๆนะครับผมนะ ผมจะขยันลงคลิปให้มากๆแล้วก็พยายามลงคลิปให้ได้ ทุกวันหรือวันเว้นวันนะครับผมนะ เอาเป็นว่าเราไปตัดไปในเกมนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราอยู่ตรงนี้ถ้าเราแบบอะไรนะกดแล้วก็รอตรงนั้นน่ะ มันจะเสียเวลานะผมเพราะว่ามันนานนะ ผมว่าผมตัดไปในเกมเลยแล้วกันนะครับผม ไป เอานะครับผมแล้วผมได้ตัดมาในเกมแล้วนะผม ก็ เป็นทีมของแมนซิตี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ทีมเขาก็เป็นทีม ลิเวอร์พูลนะครับ อุ้ย มาเปิดเกมมาก็ เสียบอลแล้วนะผม ทีมลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โห โดนเขาแย่งบอลมา โอ้ย ลืมเปลี่ยนกองหน้าผม ไม่เป็นไร เอ้าผมผิด ส่งให้พี่นี่เอ็มปาเป้โอ้โห โอ้โหผ่านขาไป นิดนิดนึงนะ เฉียดขานะ โอ้เฟอร์นันเดสนะผม ไม่รู้ว่าไอคอนหรือเปล่านะเมื่อกี้ ส่งก่อนส่งก่อนนี่รอตีนเอ้ยเอ้ย เรียบร้อย เล่นกลเล่นโอ้โหเล่นกลเกิน ไม่น่าเล่นหน้าประตูเลย โดนเขายิงซะงั้นโอ้ต่อทุกคน ขอแค่ ไม่น่าแบบขี้เล่นนะติดเล่นนะสักหน่อยนะผมติดเล่นนะ ติดเล่นไปหน่อยโอ้โห สวยครับ สวยครับ สวยก็บ้าแล้ว จังซ่าน ยาวครับยาวไป PM บัปเป้เอ้ยหลุดนะ กีวี อุ้ยได้แล้ว เตะดิ เป็นไงเอาเข้า นึกว่าจะไม่เข้านะครับผมทุกคนโอ้โห สวยสวย ยิงครั้งแรกชนเอาเสาแม่งก่อนครั้งสองเข้านะ ตีเสมอเป็น 1-1 แล้วนะผม สุดยอดครับสุดยอด คือเกมนี้ถือว่าตึงนะตึงสำหรับผมนะครับผม สำหรับผมคือตึงนะ สวยครับได้บอลละ เราแบบจะค่อยๆไปนะค่อยๆไปค่อยๆไป เราจะไม่รีบนี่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 ได้ละ คีเลียนเอ็มบัปเป้ เอ้ากดส่งโอ้โหกดผิดทุกคน กดผิด ไม่งั้นเข้าแล้วนะเมื่อกี้นี่ เอ้ยโชคช่วยเขานะ อุ้ยกดแรงไปหน่อย โอ้โหขีดแดงแล้วนะเมื่อกี้นี้ โอ้มันว่าครึ่งแรกก็สูสีกันนะผม เสมอกันแบบ ไม่มีใครกินขาดนะฮะ สุดยอดนะครับเร็วไปเร็ว ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าหนีไปก่อนละฮะ เด้อเด้อกลัวติดลิขสิทธิ์ไปก่อน ตอนนี้เขามันเขาจะเปลี่ยนเป็น คราวนี้นะผม เขาเปลี่ยนเอา ใครว่าแฟนเด็กเพิ่มจากไหน เบอร์เลยแล้วกันโหเล่นโยนเลย โยนอย่างนี้มันจะไปเข้าได้ยังไง สวย อุ้ย speed ครับ speed โอ้โห เกือบ เจาะแม่งเลยอุ้ยจะเจาะแม่งละโดนเขาสกัดโดนว่าไม่ใช่โดนดิเตะขาเขาอีก อ้าว ตุ่ม ลมใส่เขาเลยนะ ลุกดิเพื่อนลุก สวยงามครับ อุ้ย ผิดพลาดทางนี้นิดหน่อย สวยงาม เอ้า เสียบอลง่ายมากนะครับผมทีมผมเนี่ย ผมเล่น เสียง่ายมาก จุมจุม ไปไป รอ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  ไม่มีใครขึ้นสักทีเนี่ย ไม่ลงไม่รอแม่งละ ได้ละ รอรอรอตึ๊บนี่นี่นี่ข้างหน้า โอ้โห สวยครับเขาส่งมาให้เรา แล้วก็จัดให้นะ โอ้ นึกว่าจะเตะซ้ายเมื่อกี้ เตะขวาเฉยเลยฮะ เฮียปัปเป้ของเรา มงไป เฮ้ย สะดุดกลางหมดนะครับเมื่อกี้เนี่ย อ้าว เอา เอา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 เกือบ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 แล้ว เกือบหลุดนะฮะ โอ้ จ่อเขาอีก โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่ได้กดทุกคน ไอ้มัน ผมตั้งเป็นเจาะอัตโนมัตินะมันก็เลยเจาะไปของมันนะ ไม่น่าเลย โอ้เขาเอาเมสซี่มาเตะนะ เอ้ยเกือบ พ่อแม่พี่น้องเกือบ แต่เขาเมื่อกี้โอ้โหตึงเกินนะเขา เฮ้ยเอ้า ลุกแล้ว ลุกลุกพีเอ็มปัปเป้ลุก เฮียปัปเป้นะ ผมลืมเปลี่ยน เนี่ยเอ้ยเจอหลุดไปนะครับตอน ยิงไกล พี่ยิงไกลไม่ได้หรอกพี่ยิงใกล้ๆดิพี่ โอ้ ไปยิงไกลอย่างเดียวเลยนะครับผม เบ ไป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  สวยสวยสวยอ้าวไม่สวยละ ผมว่าน่าจะเสมอนะฮะ ทดเวลาบาดเจ็บ ทดเวลาตั้งนานแล้วโอ้โห เสียดายครับผมเสมอเป็นไปได้ไงครับนี่ทุกคน โอ้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ว่าคลิปนี้เราจบเป็นนี้แล้วกันนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปอะไร ก็รอให้ทุกคนติดตามดูนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย